สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับเราก็พาลูกค้านะครับมารีวิวนะครับขายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับรถแทรกเตอร์นะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานขุดมันผานยกล่องนะครับ หรือว่าใบมีดเดินดินหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นตัวตัดหญ้านะครับ เราก็จะพาลูกค้านะครับมารีวิวนะครับดูสินค้านะครับที่ณัฐแทรกเตอร์เอามาวางจำหน่ายนะครับ เป็นสินค้าคุณภาพนะครับ มีแต่พี่ใหญ่แบรนด์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยตัวนี้เป็นถังปุ๋ยเล็กนะครับถังปุ๋ยเล็กนะครับทำรุ่นเนาะนะครับทำรุ่นเราก็มีนะครับผานพรวนเราก็มีครับอ่ะวันนี้เริ่มต้นจากทำรุ่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับไว้ใส่รถสำหรับ 50 แรงนะครับทำรุ่นนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับ ก็คือไว้พรวนตามร่องนะครับ ไว้พรวนตามร่องนะครับ เวลาที่หญ้ามันขึ้นแล้วเราก็เอาทำรุ่นเนี่ยไปแทกตรงร่องนะครับ ให้ดินมันพลิกออกนะครับ มันก็จะมากบหญ้าเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ รวมระยะทางนะครับ จัดส่งสินค้า 250 กิโลเมตรแรกนะครับ เราจัดส่งให้ฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็นผานพรวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนของพี่ที่ประโยชน์แทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าผานไถอัจฉริยะนะครับ เป็นผาน6ใบ24นะครับ ระยะกินดินกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นใบ24นะครับ บัวใหญ่ผานหนักนะ ตัวนี้นะครับเป็นของค่าย EPO นะครับที่ผลิต เป็น support ให้กับ แบรนด์สยามคูโบต้าของเรานี่เองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผาน5ใบ22ครับนะครับผาน6 24นะครับ ราคาอยู่ที่ 38,000นะครับ ส่วนผาน5 22นะครับ ราคาอยู่ที่ 30,000กับ500 บาทนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นถังปุ๋ยครับถังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ใส่ B24 นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่30,000นะครับ30,000 บาทนะครับ30,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่30,000 บาทเนาะ นะครับ หรือว่าจะเป็นขุดมันนะครับ ขุดมันเราก็มีนะครับ อันนี้ขุดมันของค่ายนาซานะครับ ตัวนี้ใช้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ไปใส่พวก L50 รถฟอร์ดได้นะครับ สบายเลยนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ หรือว่า เป็นของเหน่งนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่13,500นะครับ ตัวนี้อยู่ที่12,500ของปอเสรีโชคชัยก็อยู่ที่12,500นะครับ หรือว่าจะเป็น นะครับผานยกล่องนะครับผานชักล่องของค่ายนาซาตัวนี้ก็สามารถไปใส่พวกตระกูล MU ได้เหมือนกันนะครับ สลักที่เราแถมให้ไปคือสลักเล็กนะครับ ไปใส่ MU ไปใส่พวก 5047 ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สารพัดประโยชน์เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือเราจะสามารถใส่ถังปุ๋ยวางถังปุ๋ยได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นงานของค่ายนาซานะ ตัวนี้อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 ส่วนถ้าเป็นตัวเล็กนะครับ เป็นตัวเล็กเป็นใบ 22 อยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ ส่วนผานชักล่องของปอเสรีโชคชัยนะครับ ถ้าเป็นใบ 24 อยู่ที่ 7,500 นะครับ สินค้าทุกตัวลูกปืนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ลูกปืนใหญ่ทั้งหมดนะครับ มีแต่ของราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,500 เนี่ยจะเป็นลูกปืนเล็กนะครับ ลูกปืนตับเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตามราคาเนาะตามจำนวนเงินครับนะครับ หรือว่าเป็นของเน่งครับ ของเน่งก็จะอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ราคาเราไล่ระดับไปตั้งแต่ 15,500 นะครับ 15,500 นะครับ มีหลายขนาดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ โทรติดต่อสอบถามเราได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูทางด้าน อุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับโรตารี่บ้างนะครับ โรตารี่เราตัวนี้เราจัดโปรของสยามโซล่าอยู่นะครับ สยามโซล่าอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น สยามโซล่าขนาด1เมตร80เราอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ เราจัดโปรเลยนะครับ จัดโปรให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 135 ครับ ราคาที่ 44,000นะครับ ตัวนี้เป็นฟาร์มาเทคนะครับพรีเซนเตอร์เอสพัทครับ ตัวนี้แข็งแกร่งนะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้เราทำยอดขายให้กับฟาร์มาเทคไปเยอะครับ เพราะว่าลูกค้ากระแสตอบรับดีมากนะครับ เพราะ ดูใบครับ ใบเขาจะหนาเป็นงานฟอสนะครับ เป็นงานฟอสนะครับ เรียกเลยว่างานฟอสหัวเกียร์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบโซ่ข้างนะครับ เฟืองนะครับ รอบทดดีนะครับ ไม่กินรอบเครื่องนะครับ ตัวนี้ นะครับ ราคาของตัวนี้นะครับ ตัวเล็กขนาด 135 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 44,000 ถ้าเป็น 1648 ราคาที่ 48,000 ครับนะครับ ราคาที่ 48,000 แล้วถ้าเป็นขนาด1เมตร80 ก็จะอยู่ที่ราคา 56,000 บาทนะครับ 56,000 บาท ส่วนสยามสโตล่าเรานะครับ สยามสโตล่าก็จะอยู่ที่ 43,000นะครับ ราคาของตัวเล็กขนาดเมตร60 ตัวใหญ่ก็จะอยู่ที่ 49,000นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชุดใบมีดดันดินหน้าครับ นะครับ ชุดใบมีดดันดินเราก็มีนะครับ ลูกค้าท่านใดซื้อรถตัวเปล่ามาแล้วมองหาอุปกรณ์ใบมีดดันดินก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ส่วน ปลายปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวทดลองนะครับ ยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับ ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับรถทดลองนะครับ เขาก็ยังจะไม่ใส่ โลโก้ใส่แบรนด์ใส่อะไรครับ อันนี้นะครับจะเป็นโรตารี่ ค่ายใหม่นะครับ ที่จะ มานำเสนอนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นค่ายของ นาซานะครับ ค่ายนาซาโรตารี่นาซาเรานะครับ หัวเกียร์ใหญ่เพลาใหญ่นะครับ ห้องโซ่ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับตั้งได้อัตโนมัติด้วย แล้วก็ปรับตั้งได้เองด้วยนะครับ2ระดับ2 step นะครับ ใบจะเป็นของใบของสามมิตรครับ นะครับ หนาๆเลยนะฮะตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้เรายังไม่กำหนดราคานะครับ แต่เราจะมาทำคลิปนะครับ สาธิตการทำงานให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นช่วงไหนว่างๆจะมาทำให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ที่นัทแท็กเตอร์อุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ฝากสินค้าอุปกรณ์ต่อพ่วงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ 091 ครับ 861 1191 นะครับ ขอบคุณครับ